แอดมินปอก็ใส่ชุดเสื้อแมนยูมาแต่เช้า
มินปอเดินมาพร้อมเสื้อแมนยูแต่เช้าเลยจ้ายังไงคะยอดทีมเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็ต้องบอกว่า <laughs> ยอดทีมเลยอ่ะ
ยอดทีม
ชื่นมื่นครับคาราบาวครับรอบ 3 แมนยูไนเต็ดซึ่งเป็นแชมป์เก่านะครับคุณผู้ชมนะครับก็เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซครับเกมนี้ได้นักเตะตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวหลักหายเจ็บกลับมาหลายคนเมสันเมาส์ก็กลับมาแล้วแล้วก็ประเดิมสนามอย่างโซฟิยานอัมราบัตด้วยคือ ภาพรวมในการเล่นเมื่อคืนนี้แฟนๆแมนยูไนเต็ดต้องบอกว่าชื่นมื่นเพราะว่าหลายคนพูดแบบนี้เลยนะเหมือนแบบประมาณว่าเฮ้ยฤดูกาลเราเริ่มแล้วแหละ
มาแล้วของจริงมาแล้วมาแล้ว
นี่ เป็นไงเล่า <laughs> ชนะมา2นัดติดแล้วไงก็คุยได้นิดนึง
อ่ะ
ก็อัมราบัตลงมาก็ช่วยแบ่งเบาภาระให้คาเซมิโร่ไม่ต้องมาคอยกังวลเรื่องการเก็บกวาดหน้าแบ็ค
ค่ะ
มากนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย คือถ้าเห็น line up แฟนแมนยูก็อาจจะไม่คิดหรอกว่ามันจะ 3-0 เพราะว่า <laughs> นำหน้ามาโดยแฮร์รี่แม็กไกวร์ของเรา
ใช่
นะครับผม
มาเป็นตัวจริงเลยนะเมื่อคืนน่ะ
เป็นตัวจริงเลยได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงเนี่ยลูกนี้กานาโชก็เด็ดขาดจริงนะครับ ถ้าดีใจมีคนเอามาแซวเขาด้วยนะแบบจังหวะวิ่งจังหวะชี้ลงพื้นจังหวะปากเบี้ยวๆนิดนึงนี่ตามไอดอลเขาเลยนะ ตามไอดอลอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แล้วก็คาเซมิโร่เมื่อคืนก็เล่นดีจริงๆได้ Man of the Match ด้วยนะครับทั้งยิงทั้งจ่าย สวยงามนะครับผมเป็นฟอร์มการเล่นที่ดี
ค่ะ
นะครับนี่นะครับเป็นไง มาร์คซิยานลูกนี้ มาร์คซิยานยังยิงอ่ะคิดดูเหอะ
อือหือ
ได้ความมั่นใจครับเมสันเมาส์ลงเล่นคู่กับ หัวฟูนี่ชื่ออะไรนะ เดี๋ยว
อ้าวคุณซีน
<laughs> กำลังเพลินๆฮันนี่
นี่ทีมคุณไม่เป็นไรเราเข้าใจไม่บางทีใช่นี่ก็เป็นนี่ก็เคยนึกชื่อ
ไม่บางทีเล่าเพลินๆมันลืม นึกชื่อนักเตะไม่ออกเคยเป็นปะ
จำได้เคยเห็นตอนนั้นมองหน้าใบเซติดอ่ะแล้วก็
นี่มันใครวะ
ช็อตสมองช็อตไปว่าคนนี้ชื่ออะไร
คือพอเมาส์มาคู่กับฮันนิบาลนี่คือเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเกมมันดูมี dynamic ขึ้นนะ เหมือนแบบมีพลังขึ้นแล้วก็อัมราบัตที่แบบฉีกออกไปเล่นทางวิงบ้างแล้วก็ในจังหวะรับนะในจังหวะบุกก็มาเป็น
อะไร
box to box ทำให้แบบคาเซมิโร่มีอิสระในการแบบทำเกมปั้นเกมมากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อคืนนี้ที่น่าประทับใจจริงๆนะก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์
ได้โอกาสต้องแสดงผลงานให้เห็น
ใช่ แล้วเขาทำได้นะ
แล้วทำได้อย่าไปว่าเขาทุกเกมเลยเห็นใจเขาตอนนี้ตั้งแต่แม่เขาออกมาพูดนะเราเห็นใจเขาเลยเรารู้สึกว่านี่เราอาจจะเป็นแบบคุณแม่เรามั้ง
เขาทำได้ก็ ตอน <laughs> จริงๆและยิ่งมาดูแบบตอนเนี้ยแฟนแมนยูเอาไปเปรียบเทียบกับเจดอนซานโชนะพี่นิน่าคือ คนหนึ่งอ่ะโดนทั้งบูลลี่โดนทั้งแบบสั่งแบบปลดปลอกแขนกัปตันทีม
ใช่
โดนทั้งลดบทบาทในทีมชุดใหญ่ทั้งที่เคยเป็นกัปตันทีม
ค่ะ
ก็ยังอดทนไม่พูดไม่อะไรก็ซ้อมมาเรื่อยนึกออกไหม
ใช่โอ้จริงอันนี้จริง
ไม่มาแบบตีโพยตีพายซ้อมซ้อมรอโอกาสรอโอกาสรอโอกาส
อืม อืม
จนได้รับโอกาสแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็คือเป็นนัดนัดไปนะ คืนนี้เล่นเมื่อคืนเล่นดีแต่ว่านัดต่อไปถ้าเล่นไม่ดีก็ต้องโดนด่าเหมือนเดิมนะต้องโดนด่าเหมือนเดิมไม่เกี่ยวว่าจะชมชื่นชมเรื่อยไปนะแต่กับอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้เขาก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันไง
ก็ต้องโดนด่าใหม่ แล้วกลายเป็นว่าตอนเนี้ย ซานโชเองก็ปิด IG ไปแล้วเลยนะ
ใช่เมื่อวานนี้เลย
คือเหมือนแบบก็อาจจะโดนเยอะอ่ะ
สดๆนะครับผม
นะคะ
หลังเกมครับกุนซือชาวดัชนะครับเอริกเทนฮากก็ชื่นชมโซฟิยานอัมราบัตนะครับนักเตะตัวใหม่ที่วันนี้คือมันเล่นวิงด้วยไง
อืม ค่ะ
ได้มาเล่นวิงจำเป็นในเกมนี้ก็รู้ว่าสามารถทำได้ก็เป็นนักเตะที่มีคุณภาพเล่นเพื่อทีมแล้วก็พร้อมรับผิดชอบในสิ่งที่ทีมต้องการ ชนะมันก็ดีไปหมดทุกอย่างนะครับ
ดีไปหมดทุกอย่าง
เมสันเมาส์เมื่อคืนก็ได้รับคำชื่นชมนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ <laughs>
ก็ชนะไง เกมชนะ เกมชนะไง